ยาทิสังวะปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีส่วนผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว คำพองอายุ 24 ปีเป็นหญิงชาวเมืองศาสตร์แต่งงานแล้วแต่เลิกกับสามีมีลูกน้อยเป็นเด็กหญิงวัย5 ขวบเมื่อเลิกกับสามีแล้วเธอพาลูกออกจากเรือนสามีกลับมาอยู่กับแม่ของตนในหมู่บ้านอันเป็นถิ่นกำเนิดให้แม่ช่วยเลี้ยงลูก ซึ่งแม่ของเธอก็เมตตาช่วยดูแลหลานน้อยด้วยความรักใคร่ คำพองครั้นเมื่อกลับมาอยู่กับแม่ดังเดิมแล้วก็ทำตัวเป็นสาวโสดชอบเที่ยวเตร่เฮฮาไม่มีความรับผิดชอบงานบ้านงานเรือนไม่ช่วยแม่เลย ปล่อยให้แม่ทำอยู่คนเดียวไม่เห็นอกไม่เห็นใจเป็นอยู่เช่นนี้วันแล้ววันเล่าแม่เป็นห่วงไม่ชอบใจการกระทำของเธอแม่ก็บ่นบางทีก็ดุว่า นี่คำพองเป็นผู้หญิงหญิงเรือลูกเต้าก็มีแล้วทำไมทำตัวเหลวไหลอย่างนี้ไม่อายชาวบ้านเขาเหรอ กลางคืนก็เที่ยวนอนตื่นสายไม่สนใจดูแลลูกทำตัวเสเพลอย่างนี้ทั้งชีวิตคงเอาดีไม่ได้ไม่มีผู้ชายคนไหนเขาต้องการหรอกคำพองได้ยินแม่ดุว่าดังนั้นก็โกรธเสียใจโต้เถียงแม่ว่า แม่อย่ามาดูถูกฉันนะฉันจะเป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องของฉันไอ้พวกผู้ชายน่ะมันจะต้องการหรือไม่ต้องการฉันไม่สนใจหรอกฉันอยู่คนเดียวได้แม่อย่ามายุ่งกับฉันเลย คำพองไม่ปรับปรุงตัวเวลาแม่ดุด่าก็หาว่าแม่เกลียดเถียงแม่คำไม่ตกฟากพวกพี่น้องเห็นแล้วก็พากันระอิดระอาใจตำหนิติเตียน วันหนึ่งเมืองศาสตร์มีงานปอยประเพณีปีใหม่เมืองมีการแสดงลิเกมีการละเล่นร้องรำทำเพลงกันครึกครื้นคำพองก็ออกไปเที่ยวเตร่กับเขาแล้วกลับมาบ้านจนดึกดื่นแม่เฝ้าคอยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยหลับๆตื่นๆจนคำพองกลับมาแม่ก็ดุว่ายังเหลืออด นางคนเสเพลกลับมาแล้วเหรอกลับมาทำไมทำไมไม่นอนที่โรงลิเกหรือที่ลานรำวงโน่น แม่เหลืออดเหลือทนแล้วนะบอกสอนไม่จำหากไม่เชื่อฟังอย่างเนี้ยก็ไปอยู่ที่อื่นซะอย่ามาอยู่ที่นี่ทำแต่สิ่งไม่ดีเป็นแบบอย่างเลวๆให้ลูกน้อยได้เห็น แม่ไล่ฉันเหรอคำพองย้อนถามแม่ เออลูกอย่างแกแม่ไม่อยากได้แล้วไปบอกสอนทีไรก็เถียงคำไม่ตกฟากเลยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปลูกของแกแม่จะเลี้ยงให้เองแม่ตะโกนเสียงลั่นไปในยามดึกลูกหญิง5 ขวบก็สะดุ้งตื่นตกใจร้องไห้ที่เห็นยายกับแม่ทะเลาะกันแม่ว่าฉันง้อแม่เหรอฉันจะไปอยู่เชียงตุงฉันจะไม่อยู่กับแม่ก็ได้ แม่เกลียดฉันฉันก็ไม่อยู่แล้ว คำพองตะโกนสวนกลับเออไปเลยไปเถอะแม่ตายแล้วแกก็ไม่ต้องมาเผาแม่โกรธจัดตัดแม่ตัดลูกคำพองก็โกรธจัดพูดตอบโต้แม่ไปว่า ได้เลยแม่ได้เลยแม่ไล่ฉันฉันจะไปก็ได้ แล้ววันรุ่งขึ้นตอนสายๆคำพองก็เก็บเสื้อผ้าใส่ห่อสะพายเดินออกจากบ้านเธอเป็นคนใจดำมีมานะทิฏฐิสูง ลองได้โกรธแล้วก็ไม่มีวันง้องอนสำนึกตัวลูกสาวตัวน้อยเห็นเธอเดินออกจากบ้านก็ร้องไห้วิ่งตาม แม่แม่กว่าจอมกว่าจอม แม่จ๋าแม่จ๋าไปด้วยไปด้วย ลูกน้อยวิ่งมาดึงมือของเธอพลางร่ำไห้ สูอ่ำต้องกว่าแกไม่ต้องไปอยู่กับยายของแกเถอะแม่มันคนแล้ว คำพองสะบัดมือลูกน้อยแล้วก้าวเดินจากไป เด็กน้อยสะอื้นไห้มองตามแม่เป็นภาพที่แสนจะสะเทือนจิตสะเทือนใจอย่างลึกซึ้ง ยายน้ำตาเอ่อวิ่งเข้ามาอุ้มหลานกอดแนบอกไว้พลางปลอบโยนว่า อยู่กับยายลูกอยู่กับยายแม่ของเองมันใจร้ายใจดำมันเห็นกงจักเป็นดอกบัว คำพองหน้าตาดีเป็นสาวห้างหลีเหมือนดอกไม้สวยแต่ไร้กลิ่นหอมเธอเดินทางไปจนถึงเชียงตุงไปทำงานรับจ้างอยู่ร้านค้าในกาดหลวง ประมาณ3 เดือนต่อมาก็ได้สามีใหม่อีกคนหนึ่งตอนแรกๆก็เป็นคนดีแต่อยู่ด้วยกันนานไปก็ออกลาย เขาเป็นคนเล่นการพนันไม่ทำงานไม่ทำการเวลาทะเลาะกันก็เตะถีบชกต่อยจนหน้าตาของเธอปูดบวมครั้งแล้วครั้งเล่าคำพองอกตรมขมไหม้จึงตัดสินใจเลิกกับสามีคนที่สองหลังจากทนอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งเต็มๆเลิกกับสามีนักการพนันคนนั้นแล้วคำพองก็ไม่มีทางไปเธอเดินสะพายห่อเสื้อผ้าไปนั่งร้องไห้อยู่ใต้โคนไม้ในวัดใหญ่แห่งหนึ่งทางทิศตะวันตกของเมืองเชียงตุง เธอนั่งเหม่อลอยหม่นหมองครองเศร้าอยู่ได้แต่รำพึงถึงโชคชะตาชีวิตที่อับเฉาของตนใจหนึ่งอยากกลับไปบ้านไปหาแม่ที่เมืองศาสตร์คิดถึงลูกน้อยที่จากมาใจแทบขาดป่านนี้คงอายุได้6 ขวบแล้วแต่ใจหนึ่งก็เย่อหยิ่งจองหองมีทิฏฐิมานะขัดแย้งพูดขึ้นว่า กลับไปไม่ได้หากกลับไปจะต้องอับอายถูกแม่ถูกญาติพี่น้องตราหน้าว่าเป็นคนหมดสิ้นหนทาง ขณะที่กำลังนั่งจมจ่อมอยู่ในความทุกข์อันมืดมนไม่เห็นทางนั้นคงจะเป็นด้วยบุญเก่าแต่ปางก่อนของเธอยังคงพอมีอยู่บ้างแม่ชีคนหนึ่งในวัดเดินมาเห็นเธอเข้าแม่ชีท่านนั้นบังเกิดความเมตตาไต่ถามว่า นี่หนูมานั่งทำไมอยู่ที่นี่ได้กินข้าวหรือยังและหากยังไม่มีที่ไปก็ไปพักที่สำนักของแม่ชีก่อนที่นี่ต้อนรับผู้หญิงที่เดือดร้อนทุกๆคน แม่ชีสูงอายุเชิญชวนคำพองจึงพบแสงสว่างในชีวิตและมีที่พึ่งพิงนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ที่วัดใหญ่แห่งนั้นเป็นวัดปฏิบัติพระกรรมฐาน มีพระมีเจ้าสางพำนักอยู่หลายรูปมีแม่ชีอยู่3 คนคอยทำหน้าที่เป็นแม่ครัวหุงหาอาหารถวายพระและเลี้ยงดูผู้คนที่มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรม โรงครัวของวัดเป็นโรงครัวใหญ่มีข้าวปลาอาหารมีผักผลไม้ที่ศรัทธาสาธุชนนำมาถวาย คำพองเมื่อมาพักกับแม่ชีก็ได้ช่วยทำกับข้าวหุงหาอาหารถวายพระและเลี้ยงคนที่มาทำบุญซึ่งเธอก็ตั้งใจเต็มใจทำด้วยความยินดี เวลาผ่านไปปีหนึ่งคำพองก็ได้บวชเป็นแม่ชีและได้รับความไว้วางใจให้มีหน้าที่จัดซื้อจัดหากับข้าวจากกาดหลวงเข้าโรงครัวของวัดแม่ชีสาวคำพองก็ทำได้ดีเธอมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นไม่ต้องร่อนเร่พเนจรไป การเวลาผ่านไปอีกแม่ชีคำพองเป็นสาวใหญ่อายุ30 ปีเธอพักอยู่ที่วัดนี้ไม่ได้กลับไปเยี่ยมแม่และลูกน้อยเลยทั้งข่าวคราวก็ไม่ได้ส่งไปเนื่องจากมีปมด้อยมีบาดแผลอยู่ในใจคือทิฏฐิมานะเย่อหยิ่งทรนงจนกระทั่งวันหนึ่งแม่ชีหลายคนในสำนักเดียวกันได้รับรู้ถึงความเป็นมาในชีวิตของเธอเพราะต่างคนต่างก็เล่าความเป็นมาให้กันและกันฟัง เหล่าแม่ชีผู้เป็นกัลยาณมิตรเหล่านั้นหวังดีกับเธอต่างพากันแนะนำขึ้นว่า คำพองเธอควรจะกลับไปขอขมาแม่ของเธอเสียหนีท่านมาหลายปีแล้วท่านเลี้ยงดูเธอมาจนเติบโต ป้อนนมป้อนน้ำป้อนข้าวให้แล้วยังเลี้ยงดูลูกน้อยให้เธออีกด้วยบุญคุณท่านมากมายล้นฟ้าอย่ามีทิฏฐิถือสาโกรธเคืองแม่อยู่เลย แม่ชีคำพองได้ฟังเหล่ากัลยาณมิตรแนะนำก็น้ำตาตกหนักอกหนักใจบอกเพื่อนแม่ชีร่วมสำนักว่า ฉันไม่กล้าไปหรอกแม่ฉันน่าร้ายท่านตัดแม่ตัดลูกกับฉันแล้ว หากฉันกลับไปท่านต้องด่าฉันแน่นอนฉันไม่กล้ากลับไปหรอก ไม่ได้เธอต้องไปจะกลัวทำไม ที่สามีของเธอเขาเตะถีบเธอยังอดทนผ่านพ้นมาได้หากแม่ผู้บังเกิดเกล้าจะด่าบ้างจะตีบ้างก็จะเป็นไรไปท่านไม่ฆ่าเธอหรอกไปขอขมาท่านเสียไม่เช่นนั้นเธอจะได้ชื่อว่าเป็นลูกเนรคุณทอดทิ้งมารดาผู้แก่ชรา เหล่าเพื่อนแม่ชีผู้เป็นกัลยาณมิตรพากันเกลี้ยกล่อม ในที่สุดแม่ชีคำพองก็ตกลงใจเดินทางกลับไปขอขมากรรมที่เคยทำไว้กับแม่ณเมืองศาสตร์บ้านเกิดโดยมีแม่ชีคนหนึ่งไปเป็นเพื่อนด้วย แล้วบ่ายวันหนึ่งหลังจากที่รอนแรมมาเธอก็กลับไปถึงบ้าน หลายปีที่จากไปบ้านหลังเก่าของเธอทรุดโทรมลงไปมากน้องสาวของเธอโผล่หน้าออกมามองครั้นเห็นว่าเป็นเธอแทนที่จะดีใจกลับทำท่าหมางเมินคล้ายจะชิงชัง แม่ล่ะลูกสาวพี่ล่ะอยู่ไหมน้องคำอ่อน แม่ชีคำพองเอ่ยถามน้องสาวด้วยความรู้สึกผิดเสียงเครือหม่นหมอง พี่คำพองพี่หนีไปบวชชีเหรอเนี่ยใจดำเหลือเกินไม่เคยส่งข่าวมาเลยนะพี่รู้ไหมพอพี่หนีไปได้ไม่ถึงปีลูกน้อยของพี่ก็ป่วยไข้ตายจากไป ตอนมันป่วยมันร้องเรียกหาพี่ตลอดเวลาจนมันสิ้นใจเลยส่วนแม่ของเราท่านก็ตรอมอกตรอมใจเจ็บป่วยเรื่อยมาไม่มีความสุขแม่ตายเมื่อปีกลายนี้พี่มาช้าไปแล้วพี่คำพอง สิ้นคำบอกเล่าของน้องสาวแม่ชีคำพองคล้ายถูกสายฟ้าฟาดส่วนเซสุดลงหวีดร้องยังตกใจสะอื้นร่ำไห้อนิจจาเอ๋ยมาไม่ทันเห็นใจแม่เสียแล้วลูกก็ตายจากไปยังคาดไม่ถึงโอ้คุณพระช่วยเป็นไปได้อย่างไรกัน ก็เป็นอันว่าการเดินทางกลับบ้านเกิดของเธอไม่ได้ขอขมากรรมต่อแม่แม่ตายแล้วลูกน้อยของเธอก็ตายแล้วเป็นรอยบาปฝังใจอย่างลึกล้ำตอกย้ำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวมากยิ่งขึ้น แม่ชีคำพองร้องไห้ยาวนานหากย้อนเวลาได้เธอคิดว่าเธอจะทำตัวให้เป็นลูกที่ดี แม่บอกแม่สอนอย่างไรเธอจะเชื่อฟังเธอจะไม่เที่ยวเตร่จะไม่เป็นหญิงเสเพลอย่างที่เคยเป็นเธอจะเลี้ยงดูลูกน้อยของเธอให้ดีที่สุดจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดทำแต่ความดีให้ลูกได้เห็น แต่ อนิจจาอนิจจาเอ๋ยมันสายเกินไปเสียแล้วสายเกินแก้เพราะไม่อาจย้อนเวลาที่ผ่านไปแล้วให้หวนคืนกลับมา แม่ชีคำพองและเพื่อนเดินทางกลับสู่สำนักชีที่วัดเดิมในเชียงตุง เมื่อมาถึงเธอก็เฝ้าแต่หม่นหมองครองเศร้าเรื่องราวชีวิตอันร้าวรานรันทดของเธอรู้กันทั่ววัด คนที่ไม่ชอบมีจิตเป็นอกุศลก็พากันกระหน่ำซ้ำเติมทับถมติฉินนินทาว่า โอ้แม่ชีคำพองนี้เห็นหน้าตาห้างหลีแต่ใจดำเหลือเกินมีอดีตเลวร้ายทิ้งลูกทิ้งแม่มาได้ คนแบบเนี้ยถึงบวชชีก็เอาดีไม่ได้หรอกบาปหนักมันฝังใจเพราะเป็นลูกอกตัญญู ส่วนคนที่มีศีลธรรมเป็นกัลยาณมิตรก็ปลอบโยนให้กำลังใจว่า คำพอง นับแต่นี้ไปเธอจงทำบุญให้มากๆนะสวดมนต์ไหว้พระทำกรรมฐานครั้งใดก็อุทิศบุญให้กับแม่และลูกของเธอด้วยคนทำผิดแล้วสำนึกผิดเป็นคนต้นคดปลายตรงพระท่านสรรเสริญ เริ่มต้นใหม่นะทำความดีเถอะอย่าท้อแท้อย่าจมอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้วเลยแม่ชีคำพองฟังเหล่ากัลยาณมิตรตักเตือนให้กำลังใจแล้วก็ร้องไห้วุ่นวายสับสนใจร้อนรนคล้ายถูกไฟแผดเผาเพราะปลงไม่ตกทำใจไม่ได้เสียใจต่ออดีตกรรมของตนเองอยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นไม่นานสุขภาพของแม่ชีคำพองก็เริ่มทรุดโทรมเพราะจิตตกมีแต่ความฟุ้งซ่านหม่นหมองเธอมีอาการหอบหืดเหนื่อยง่ายหายใจไม่เต็มอิ่มอยู่เรื่อยๆจากที่เคยเป็นคนเปล่งปลั่งห้างหลีก็กลายเป็นคนซูบซีดไม่มีสีไม่มีวันเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาโรยราแม่ชีคำพองเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆอยู่2 ปีก็ตายอยู่ในสำนักนางชีแห่งนั้น จบชีวิตลงในขณะอายุได้เพียง32 ปีพิธีศพของเธอจัดอย่างเรียบง่ายพระและแม่ชีพร้อมด้วยสาธุชนอีก 4-5 คนเผาศพของเธอบนเชิงตะกอนจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านหมดแล้วก็พากันกลับจากนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเธออีกเลยเพราะไม่มีความดีไม่มีความสำคัญ ควรแก่การระลึกนึกถึงแต่อย่างใด กาลเวลาผ่านไปหลังจากนั้นอีก3 ปี พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกลดสะพายบาตรไปพักจำพรรษาที่วัดกรรมฐานเขตเมืองเชียงตุงแห่งนั้น กลางดึกคืนหนึ่งช่วงต้นพรรษา ขณะที่ท่านเดินจงกรมอยู่บนลานหน้าพระธาตุท่านได้เห็นแม่ชีรูปร่างผอมซูบโซคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดหยุดอยู่ห่างจากท่านไปประมาณ3 วาท่านเห็นด้วยตาเนื้อไม่ใช่ตาในอันเป็นจักษุทิพย์แม่ชีคนนั้นยืนประนมมือน้ำตาไหลรินร้องไห้สะอื้นพระภิกษุหนุ่มเห็นแวบเดียวก็สัมผัสรู้ด้วยมโนมยิทธิอันเป็นฤทธิ์ทางใจของพระผู้ทรงฌานว่าแม่ชีคนนี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วเป็นเพียงดวงวิญญาณที่กำลังเสวยวิบากกรรมอันอับเฉาเศร้าหมองท่านบังเกิดความเมตตาเอ่ยถามขึ้นว่า เจริญพรโยมมาปรากฏกายให้เห็นเช่นนี้มีความประสงค์อันใด พระคุณเจ้าโยมชื่อคำพองเคยบวชเป็นแม่ชีอยู่ในวัดแห่งนี้แต่ตายไปนาน3 ปีแล้วเจ้าค่ะแต่ด้วยวิบากกรรมความเศร้าหมองแห่งดวงจิตก่อนตายโยมจึงไปไหนไม่ได้ต้องวนเวียนอยู่ในวัดนี้ลำบากเหลือเกินพระคุณเจ้าโยมหิวโยมหนาวอยากได้ข้าวอยากได้น้ำอยากได้ผ้าชุดใหม่มาเปลี่ยนแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรขอใครก็ไม่ได้พวกเขาไม่รู้ไม่เห็นโยมต้องทนลำบากวนเวียนอยู่เช่นนี้3 ปีแล้ว ดวงวิญญาณของแม่ชีคำพองเล่าถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของตนให้พระภิกษุหนุ่มได้ทราบแล้วก็คร่ำครวญ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้เห็นได้ยินก็บังเกิดความสมเพชเวทนาต่อชะตากรรมของเปรตผีแม่ชีคำพองท่านเอ่ยขึ้นว่า แล้วต้องการจะให้อาตมาช่วยอย่างไรหรือ เปรตผีแม่ชีคำพองก็ตอบว่าพระคุณเจ้าขา โยมอยากให้ท่านอุทิศบุญภาวนาให้แก่โยมโดยเฉพาะขอให้ท่านเจาะจงส่งบุญให้แก่โยมว่าอุทิศให้แม่ชีคำพองแล้วขอสังฆทาน1 กองประกอบด้วยข้าวน้ำแล้วก็ผ้าขาวชุดแม่ชี ขอความกรุณาพระคุณเจ้าผู้มากมีบุญได้โปรดสงเคราะห์จัดทำให้แก่โยมด้วยโยมหิวโยมหนาวโยมลำบากเหลือเกินพระคุณเจ้าวิบากกรรมของโยมมีมากขอพระคุณเจ้าได้โปรดเมตตาด้วยเจ้าค่ะ ได้โยมคำพอง อาตมารับปากจะจัดการให้ตามความประสงค์ของโยมนะ พระภิกษุหนุ่มบอกด้วยความกรุณาเปรตผีแม่ชีคำพองยกมือประนมน้อมนมัสการด้วยความดีอกดีใจสีหน้าแช่มชื่นเห็นได้ชัดเจนแล้วเลือนลางจางหายไปในความมืดคืนนั้น รุ่งเช้าพระภิกษุหนุ่มได้นำเรื่องที่พบเห็นไปสอบถามท่านครูบาเจ้าอาวาสเล่าเรื่องของแม่ชีคำพองให้ท่านได้ฟังท่านครูบาเจ้าอาวาสก็อุทานว่า โอ้พระคุณเจ้าน่าประหลาดเหลือเกินแม่ชีคำพองเคยบวชอยู่ที่วัดนี้จริงๆตอนเธอตายเฮาก็ยังได้เผาโอ้ยังไม่ได้ไปเกิดอีกหรือนี่น่าสงสารนักน่าสงสารนักท่านครูบารีบสั่งให้เจ้าสางน้อยไปตามหัวหน้าแม่ชีมาพบแล้วเล่าเรื่องแม่ชีคำพองให้ฟังสั่งให้จัดการหาสังฆทาน1ชุดมีข้าวมีน้ำและผ้าขาวชุดแม่ชีอีก1ชุดมาทำพิธีถวายสังฆทานอุทิศให้ในตอนเพลเสร็จแล้วก็ให้พระทุกรูปแม่ชีทุกๆคนอุทิศบุญสังฆทานให้แก่เปรตผีแม่ชีคำพองอย่างเจาะจงว่า ขออุทิศบุญสังฆทานนี้ให้กับดวงวิญญาณของแม่ชีคำพองผู้ล่วงลับขอให้จงอนุโมทนาและพ้นจากความทุกข์โดยเร็วพลันเถิดบางคนก็กรวดน้ำให้บางคนก็ส่งให้ด้วยใจที่กรุณาเสร็จพิธีกรรมนั้นแล้วก็แยกย้ายกันไป คืนนั้นพระภิกษุหนุ่มทำภาวนากรรมฐานเข้าฌานจนดึกดื่นเมื่อออกจากฌานก็ได้เห็นแม่ชีคำพองนั่งประนมมือรอคอยอยู่ต่อหน้า เธอสวมชุดสีขาวชุดใหม่บริสุทธิ์ผุดผ่องผิวกายที่ซูบซีดเห็นอยู่เมื่อวานเอิบอิ่มผ่องใสมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าเมื่อวานมาก ขอบพระคุณเจ้าข้าที่ท่านเมตตาช่วยเหลือโยมโยมได้รับบุญอุทิศแล้วหายหิวหายหนาวสุขสบายดีแล้วพระคุณเจ้าขาแต่โยมจะขอพักอยู่ในวัดนี้เพื่อทำบุญให้ครบการพรรษา3 เดือนก่อนจึงจะขอลาไปเจ้าข้าพระคุณเจ้า ขออนุโมทนาแม่ชีคำพองขออนุโมทนาหากเป็นไปได้ก็ขอให้โยมจงไปบอกท่านเจ้าอาวาสและหัวหน้าแม่ชีให้ทราบว่าโยมได้รับบุญแล้ว ท่านจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ เจ้าข้าพระคุณเจ้า ดวงวิญญาณของแม่ชีก้มกราบแล้วหายไป รุ่งเช้าต่อมาอีกวันหนึ่งท่านครูบาเจ้าอาวาสและหัวหน้าแม่ชีในวัดนั้นก็เล่าอย่างตื่นเต้นตรงกันว่าเมื่อคืนเห็นแม่ชีคำพองรูปร่างเอิบอิ่มผ่องใสห่มผ้าชุดขาวใหม่มาน้อมไหว้ขอบพระคุณที่ได้ช่วยเหลือ ทั้งพระและแม่ชีในวัดได้ฟังก็พากันอัศจรรย์ใจตื่นเต้นเชื่อมั่นว่าการอุทิศบุญนั้นมีผลแก่ผู้ล่วงลับได้จริง และทุกๆวันขณะทำวัดเย็นทำวัดเช้าพระภิกษุหนุ่มก็จะได้เห็นดวงวิญญาณของแม่ชีคำพองมานั่งทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิกรรมฐานบนศาลาวัดกับพระและแม่ชีทั้งหลายด้วย การเวลาเข้าพรรษาผ่านไปผ่านไป ดวงวิญญาณของแม่ชีคำพองก็ยิ่งเอิบอิ่มผ่องใสด้วยแรงบุญที่สั่งสมเพิ่มพูนมากขึ้นทุกคืนวัน เมื่อครบการพรรษา3 เดือนแล้ววิญญาณของแม่ชีคำพองก็เป็นกายทิพย์งดงามระยิบระยับเลื่อนชั้นเป็นกายทิพย์เทวธิดาพ้นจากสภาพเปรตวิสัย เมื่อรับกฐินแล้วพระภิกษุหนุ่มก็อำลาท่านเจ้าอาวาสวัดธาตุกรรมฐานเชียงตุงแห่งนั้นออกเดินธุดงค์จาริกต่อไป ส่วนนางเทพนารีคำพองผู้ผ่องใส ก็เลื่อนลอยออกจากวัดแห่งนั้นไปสู่ทิพสถานเสวยสุขด้วยแรงบุญตามฐานะแห่งตน โยจะปุพเพปมัชชิตวาปัจฉาโสนัปปมัชชติโสมังโลกังปภาเสติอัปพามุตโตวะจันทิมา เมื่อก่อนประมาทแต่ภายหลังไม่ประมาทประกอบแต่ความดีย่อมได้ชื่อว่ายังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญลอยพ้นจากหมู่เมฆหมอกฉะนั้น สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิแม่ชีคำพอง